น้องก้าวจะเดินไปไหนคะลูก
เดินไปทุ่งนา
ทุ่งนาเหรอไปไป พาไปหน่อย
โทนไม่มาโทนอยู่นู่น
อ๋อไม่ต้องมาเลยโทนเนี่ย
โทนอยู่นู่น ไหนมีไฟคอยนี้ด้วย
อืม
พอตะวัน
อ๋อทางตะวันเหรอลูก
ไม่ทำไมไม่เป็นอย่างนั้นอ่ะ
โดนพายุสิลูกหล่นเลยล้มเลยอ่ะไปลูกไปพาไปทุ่งนาใช่ไหม
ใช่ อันนี้ไม่กั้นไม้เอาไว้ตีโทน
โอ้โหก้านมะยมเอาไว้ตีโทน
โทนดื้อ
อืม
ใช่ไหม
จ้ะ
แม่ก็ต้นมะม่วง นี่และต้นอะไรไม่รู้จักต้นอะไร ถ้าจะเรียบร้อยเรือแต่เราไว้ตรงนี้ตรงนี้
อืม อืมไปลงไป ลงไปดูสิ
เฮ้ยมารับแม่
คุณพ่อตัดหญ้าเรียบร้อยไหม
แม่มายีราบ
มายาลาบเหรอลูกโอ้
แต่
ดูสิ
เข้าอยู่นะ
อืมอืม โอเค
อะไร
ไปลงไป ลงได้ไหม
ได้
ค่อยๆลงลูกเออ ไปลงเดินเดินมองข้างหน้านะคะลูก ไปเดินลงไปเออ
เข้าไปเลยนะ
อืม
กันเรียบร้อยเลยอ่ะต้นที่ขั้ว แม่จิ้มจิ้มคืออะไรเหรอคะ
ปูหรือเปล่า
ใช่ดู
ตุ้งตุ้งตุ้งก็ปูไหม สวยไหมลูก ไหนหันหน้ามาหาเพื่อนๆสิลูกสวยไหม
ลองไปดูตรงนี้
อืม ข้ามได้เหรอลูกอ๋อคุณพ่อปิดทางแล้วนะ
เฮ้ย
โอ้ยเสียงตุ้ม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 
เสียงปลา
เห็นปลาเห็นข้าวไหมลูก
แม่มาเข้ามาแล้วเข้าเลย
ข้าว อืม
เดินมา
ข้าวเห็นข้าวไหมลูกอันไหนข้าว มีข้าวไหม
นี่
มันมีที่นี่อยู่ไงก็เดินข้าม
ใช่
เดินเหยียบเอาไหนอันไหนข้าวคะลูก
โอ้ เข้าหมดเลย
อันนี้นะคะลูก อันนี้คือข้าวนี่นี่เดี๋ยวแม่บอกให้ อันนี้คือเม็ดข้าวนะเนี่ยรวงข้าวนี่ข้างในนี่ข้าวกำลังจะ เติบโตนะเนี่ย เดี๋ยวสัก
ได้ที่ครูให้ทำอ่ะ
โอ้นี่ไงใช่แล้ว อันนี้แหละค่ะลูก
อันนี้มันเหนียวมากเลยอ่ะ ปูนี้มันเหนียว
อืม
แต่อันนี้มันเหนียวต้องระวังด้วยมันมียาง
อืม
อันนี้คือหญ้าหมดเลย
ข้าวค่ะลูก ข้าวไม่ใช่หญ้าหมดเลย
ถ้าเคยเป็นนี่ไงแม่
อืม ใช่ไหมลูกที่เคยเรียนใช่ไหม เหมือนกันไหมลูก อืม
แม่
อืมไปลูกไป
จะไปสุดๆเลย แม่เดินมา กลับมา กลับไป
อืม กลับเลยเหรอ
มัน เนี่ย
กลับเลยนะ
ขอบคุณ
คุณพ่อถ่ายรูปให้หันหน้ามายืนกับรวงข้าวไว้ยืนกับรวงข้าวถอยไปยืนตรงนี้ ยืนตรงนี้ ยืนตรงนี้ขยับนี้ยืนตรงนี้เลยขยับเข้ามานิดนึง
อันนี้มันเหนียวด้วย
ขยับเข้ามานิดนึงขยับเข้ามาตรงนี้ลูกยืนตรงนี้
เพื่อน จะขอน้ำเพราะมันเหนียว
นะ
จะขอน้ำก่อน
หันหน้ามาที่ลูก หนึ่ง สอง โอ้เป็นนางแบบเลย
สวยไหมคุณพ่อถ่าย
โดดได้ไหมเนี่ยโดดดิโอ้
อู้
เดี๋ยวนี้โดดได้แล้วเหรอ
โดดได้ด้วย
พ่อดู
เอาดูอีกเอาจะดูอีกเหรอจะโดดให้ดูกลับไปฮะ
พ่อ ไปดู แม่
กลับไป
เดี๋ยว
โอ้โห
เที่ยวอุ้ย ดก
ไปพี่เปิ้ลตามลูกไป
พ่อ พ่อดูไปข้าวหมดเลย
เดี๋ยวมันก็ออกรวงเต็มเลย
พ่อ ไปข้า
นี่ก็ใช่ข้าว
ว
นี่ก็
ฮะ
น้องกินไหมข้าวเหนียวเนี่ย
เนี่ย เราต้องทำลายเนี่ย
นี่คืออะไรไหนดูสิ
เฮ้ย
ไข่หอยเชอรี่ลูกตัวร้ายของข้าวลูก
ไข่หอยเชอรี่
ตัวฉกาจลูก ตัวมันคือตัวร้าย ศัตรูลูกมันคือศัตรูของข้าว
พ่อ พ่อไปกินไม่ได้เพราะมันจะติดคอ
ศัตรูเบอร์หนึ่งของข้าวลูก
เพราะมัน
เราเดินเลาะมาทางนี้ดีกว่าปะคุณพ่อจะไปเลาะหาดูหอยเชอรี่เดินมา
เชอรี่เหรอ
เดินอ้อมเลยเราออกทางโน้นไป
พ่อ หนูหาให้นะ
ได้ให้เห็นไหมเห็นแล้วก็บอกนะ เห็นไหม
พ่อพ่อไปดูพ่อไปดูที่อื่นเลย
ทางอื่นยังไงนะตรงนี้
พ่อไปดูคนตรงนู้น
เดินได้ไหมเดินมาได้ไหม
ใช่
เดินนะระวังนะ โอ้มายาลาบมายาลาบมายาลาบ
ไหน
จะมายาลาบนี่ใช่หมดเลยเนี่ย เอามือเหยียดสิ
ดู
อุ้ยระวังระวังระวังนี่ตรงเนี้ย
อู้
ตรงนั้นด้วยตรงนี้นี่เอาเลยเหยียดดิเอามือใส่ดิเนี่ย ตึ๊บโอ้มันหุบเลยเห็นไหม
นู่นเยอะเลย
โอ้เยอะเลยไป
ดูตรงนั้นเยอะ
ไม่เอาลูกมันเป็นหนามเราไม่เข้าไปเราเดินไปทางนี้เดินได้ไหม ไปเดินสิ ค่อยๆเดินไปทางนี้ไป เดินลูกเดินได้เลยเดินสองขาไม่ต้องเดินเดินสับขาไปเลย มองหาด้วยนะ อุ้ยเขียด
เหยียบเหยียบ
เขียดไม่ใช่เขียบ
เหยียบ เหรอ
นี่มาตัดนี่อยู่ต้นนี้มันเพี้ยลงเอานี่หญ้านี่นะ อย่าไปเรียกว่าถอนหญ้าก่อน มันหญ้านี่นะ ปล่อยได้ไง โอ้จะถอนขึ้นไหมเนี่ย ถอนไม่ขึ้นนะเนี่ยกอขนาดนี้
ชักเยอะเลยอ่ะ ดู
หาตัวช่วยก่อน คุณพ่อไปเอาเสียมก่อนลูก เสียมคุณพ่ออยู่ไหน น่าจะอยู่ใกล้ๆนะ
อู้เสียงตุ้มๆเลย
ย่าเดี๋ยวคุณพ่อพรุ่งนี้คุณพ่อมาจัดการมันไป เสียมมันอยู่ไกล ดึงไปหมดได้
ต้นหญ้านะคะต้นหญ้าต้นข้าวคล้ายๆกันเลย
คุณพ่อไปหาเสียมก่อนมัน
พ่ออยากดูหอยเชอรี่
มาดูนี่ไงเจอแล้วนี่ไง
ไหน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 
มันคือศัตรูพืชลูกศัตรูของข้าว เพราะถ้ามันฟักออกมามันจะมากินข้าวเรา ข้าวเราจะไม่โตเราต้องเอาออกเอาไปทำลาย ไป
พ่อเปิ้ล อ้าวมันสีชมพูกับสีแดงละ มีสีเขียวไหม
มันคือศัตรูพืชลูก หนูมะนาวมะนาวหล่นไหม ไม่มี
พี่เห็ด เห็นละนี่ไงเห็ดที่แม่บอก
ไหน
ต้นตะไคร้เห็นไหม
ไม่ใช่คนละอันคนละอัน
เห็ดขี้วัวเหรอ
ไม่ใช่คนละอันนี้มันเห็ดตัวนี้ที่นั้นน่ะเนี่ย คนละอันนี่เห็ดเบื่อนะจะไปจับนะ
อืม
คนละอันคนละอัน
นี่ข้ามไปจับ เลย
นี่เห็ดเบื่อนี่ใช่ไหมเห็ดขี้วัว
ไปไป
เปิ้ล อยากไปดูหน้าบ้านเราว่ามีหอยเชอรี่ไหม
โอ้ อะไรเนี่ยนับดูสิ
ไม่นำมามันยาก1
นับดูสิ
2 3 4 5 6 7 8 9 10
แล้วพ่อเอาใบหักมันหลอกก่อนนะ
11 3โอ๊ย เปิ้ล
ใบหัก
นะคะ
ใบ
น้องก้าระวังตกนะลูกเดินไปอ่ะ รอคุณพ่อกันสิลูก
ดีนะพายุไม่เอาไปกินก่อนต้นนี้
เปิ้ลจะได้หอยเชอรี่มาจริงๆ
ไม่ลูกมันกินไม่ได้มัน ไม่ใช่ของกิน
โอ้ยโอ้ย
ทิ้ง
มาเลยเหรอ
เอาคุณพ่อไปไป
อ่ะโอเคโอเคแค่นี้จบคลิปก่อนวันนี้
บ๊ายบายลูกบ๊ายบายกล้องแล้ว
บ๊ายบายเพื่อนๆก่อนค่ะลูก
บ๊ายบายลูกบ๊ายบาย
บ๊ายบายแล้วไงต่อ
แล้วมันจะขึ้นไหมอ่ะ
ไม่ลูกมันตายแล้วไว้นี่แหละเดี๋ยวมันก็ตายลูกถ้ามันไม่อยู่ในน้ำ
ไม่บอกเพื่อนๆละไม่บอกเพื่อนๆหน่อยเหรอคะลูกว่า
บอกเพื่อนๆหน่อยเนาะอย่าลืมจะอะไร
ลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ด้วยนะคะ จะกลับ
สวัสดีค่ะ
ไปค่ะจะกลับบ้านแล้ว
<laughs>
เดินเอารถมาแล้วหน่อย